อยากได้หลอดดูดก็ใส่หลอดดูดลงไปให้มันผสมกันหลายๆแบบแล้วก็ใส่ถุงลงไปนะครับให้มันให้มันคละกันก็ได้มันจะเกิดลวดลายจากขยะเหล่านี้ครับขยะถุงพลาสติกขยะหลอดดูดขยะฝาขวดขยะสติกเกอร์เต็มแล้วก็เอาเข้าตู้อบเข้ามานี่เขาก็บีบบีบบีบให้มันติดกันนะครับพอมันติดกันปุ๊บมันจะแน่นให้เนื้อมันแน่นเนาะแกะออกมาแล้วต้องมาเข้าเครื่องขัดพอเขาขัดเสร็จเนาะวิธีการทำให้แวววาวขึ้นมาเรียกว่าเรซินอ่าเคลือบเรซินนี่ครับหลังจากนั้นก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็ประกอบเข้ากับโครงขาต้องการโต๊ะแบบไหนต้องการขายแบบไหนเราก็ประกอบเมื่อมีคนอยากได้ขยะเราก็เลยเอาสิ่งที่มันไม่มีค่าบ่มีคนต้องการนะครับมาทำเป็นนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มโดยทำเป็นม้านั่งออกมาเป็นแผ่นออกมานี่ถุงแกงถุงใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะถุงส้มตำอันนี้ถุงเวลาไปซื้อของผมก็เลยเน้นถุงพลาสติกให้มันเยอะแล้วก็ใส่ฝาขวดนิดหน่อยทุกตัวจะพับได้หมดใส่กล่องได้เลยครับง่ายแล้วก็พกไปปิกนิกหิ้วไปได้เลยครับอันนี้เราดูก็เป็นขยะพลาสติกเขาโบซื้อครับผมเพราะว่าราคามันถูกอ่าถุงใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ตำมะฮุ่งเนาะนะครับถุงงูหิ้ววงแหวนในคอขวดเอามาทำแบบนี้ได้ดีกว่าทิ้งถุงพลาสติกถุงนมโรงเรียนนี่โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนนี่ครับของโรงเรียนเนี่ยเวลาใช้ไปอยู่แค่ปีสองปีมันก็เริ่มผุพังก็จะเหลือแต่โครงแบบนี้ครับเฮาก็เลยเอาอันนี้ละใส่แทนเนี่ยครับทนครับอันนี้เฮาก็เลยมีโครงการถุงนมมามานั่งไปแลกกันหมายความว่าโรงเรียนกับพับเก็บอันนี้มาก็เป็นการสร้างวินัยให้เด็กนักเรียนในเด็กที่สู่เด็กมีวินัยในการกินและก็ล้างเก็บและก็คุณครูก็สอนการพับนะครับพับมาแล้วก็เอามาส่งที่อบตอบตก็ทำอันนี้คืนไปเพื่อมีโครงเก้าอี้เก่าๆที่มันผุพังที่มันใช้ไม่ได้ก็ส่งมาเอาทำอันนี้เสร็จเราก็ส่งคืนไปแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคืออยากให้เด็กน้อยมีความสุขในการนั่งเก้าอี้เราก็เลยทำเป็นรูปสัตว์ตัดเป็นตุ๊กตาเป็นไดโนเสาร์เป็นกบเป็นหน้ามงหน้าแมวอะไรออกมาครับเด็กมากบานี่เก้าอี้ขาวมันมันธรรมดาเนาะแต่พวกนี้มันหลากหลายครับมันมีสีสันจากฝาขวดเนาะฝาขวดมันมีหลายสีมันมีหลายสีเด็กเลยเด็กชอบนั่งอยู่นี่ขยะเป็นเรื่องหายากนะครับที่อื่นอาจจะมีปัญหาขยะล้นเนาะแต่อยู่นี่บางทีขยะไม่พออยากให้ทุกคนนะครับมองขยะเป็นทรัพยากรที่มีค่าขายได้ครับมีราคาถ้าเรารู้จักวิธีการในการสร้างมูลค่าเพิ่มครับ
อลังการม้านั่งจากถุงพลาสติก คลิปดี อี พี ดีอยู่ที่อบตเล่าพ้นข้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร นี่คือถุงพลาสติก นี่คือขวดนม และก็ขยะต่างๆครับ ที่อบตเล่าพ้นข้อเฮาสามารถเอามาเฮ็ดเป็นม้านั่งให้เด็กน้อยนักเรียนนั่งเรียนหนังสือได้ครับรายละเอียดสิเป็นจังไดคันพี่น้องฮักการรีไซเคิลพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับ ไปเบิ่งรายละเอียดนำกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเกียรติศักดิ์ขันธิเท้านะครับผอ.กองส่งเสริมการเกษตรอบตเหล่าคนค้อนะครับ
ท่านผอครับถุงนมกับถุงพลาสติกเนี่ยมันเป็นม้านั่งได้อย่างไรเสียท่านผอพาไปเบิ้งเลยครับ
อ๋ออ๋อวิธีการครับนี่ครับหันมาทางนี้เลยครับอันนี้เราเรียกว่าแบบอันนี้เป็นแบบแบบกลมเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือสามสิบเซนอ่าถ้าแบบกลมเนาะแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมความสูงของแบบนี้ก็คือสิบเซนหลังจากได้แบบเสร็จนะครับการมันติดเวลาเขาแกะออกถ้าเราบ่ทาน้ำมันพืชนะครับมันจะติดนี่ครับตอนนี้ที่อบตก็รับซื้อนะครับให้ราคาสูงนะครับเดือนที่แล้วซื้อโลสิบห้าตอนนี้ปรับสิบแปดบาทเอามาใช้ทำอันนี้ด้วยแล้วก็ขายต่อด้วย
น้ำมันพืชนี่บอกครับท่านผอ
ครับโลละสิบแปดบาทแล้วทีนี้นะครับ
อยู่อบตเล่าพ้นข้อนี่สิบแปดบาท
ครับ สิบแปดบาทสิครึ่งหนึ่งของไบโอดีเซลละ ซื้อสูงมากไม่มีมีใครซื้อสูงเท่าเราแล้วครับเพราะว่าเราเอามาใช้ประโยชน์ได้พออะไรที่มันมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมันก็มีราคาครับราคาก็เลยเพิ่มขึ้นอ่าทีนี้พอทาเสร็จเราก็ใส่ลงไปอยากได้สีอย่างเลือกเอาครับอันนี้
น้ำมัน อ๋อแล้วแต่มักเลยมันบ่ครับ
อ่า แล้วต่อมาครับผมอยากได้หลอดดูดก็ใส่หลอดดูดลงไปให้มันผสมกันหลายๆแบบแล้วก็ใส่ถุงลงไปนะครับให้มันให้มันคละกันก็ได้ครับ
ใส่ถุงลงไปใส่สลากนม
อ่า ครับเศษพลาสติกที่เราขัดมานั่งเขาก็ใส่ลงไปอันนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันครับฉะนั้นเอามาทำตัวเก้าอี้ได้แต่ว่าถ้าถ้าจะให้สวยคือต้องพับมาแบบนี้ครับกลุ่มเขาจะพับมาแบบนี้ครับอ่าเอาก็วางไว้เลยครับมันจะเกิดลวดลายจากขยะเหล่านี้ครับขยะถุงพลาสติกขยะหลอดดูดขยะฝาขวดขยะสติกเกอร์ขวดที่เรามาทำไม้กวาดนะครับถุงนมโรงเรียนอ่านี่ครับบอกใส่เข้าไปด้วยครับ
อ๋อ ครับ อันนี้แล้วแต่มักเลยเป็นบ่ครับ
แล้วแต่มักครับมักสีหยังเลือกเอาบางคนมักขาวก็ใส่ขาวบางคนอาจจะชอบโทนน้ำเงินแดงหรือว่าเป็นดำขาวดำก็เลือกเอานะครับนี่ครับพอมันเต็มนะครับอ่าได้ที่แล้วเต็มเราก็เอาเข้าตู้อบเข้ามานี่เอาก็ทำเป็นตู้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ใช้แก๊สเป็นตัวอบบางคนก็เป็นห่วงเรื่องว่ามันจะเกิดอันตรายบ่เพราะว่าอย่างนี้ครับไอ้จุดหลอมเหลวของพวกนี้นะเราศึกษามาแล้วนะครับมันไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฉะนั้นเราอบอ่อนเปิดไฟอ่อนๆครับอุณหภูมิที่เราวัดได้เนี่ยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบคือไม่ให้มันลุกไหม้ครับบอกให้มันไหม้ไม่เป็นไฟนะครับผมเพราะว่าถ้ามันไหม้มันจะเกิดสารพิษก็เลยเอาแค่ให้มันอ่อนตัวให้มันติดกันพอมันอ่อนตัวปุ๊บพลาสติกทำจากน้ำมันมันก็เริ่มเหนียวแล้วก็มาติดกันนะครับอบไปชั่วโมงครึ่งครับมันจะลดลงมาเหลือสองเซนมันจะบีบแน่นเข้ามาประมาณนี้ครับประมาณสองเซนเอามาขัดออกอีกเลยเส้นเดียวพอหลังจากออกมาถ้าอยากให้แน่นแบบนี้มันต้องมาเข้าเครื่องอัดนี้ครับนี่อันนี้ก็ประดิษฐ์เองครับ
อันนี้ประกอบด้วยอย่างครับ
ประกอบจากแม่แม่แรงยกล้อรถไปไรเนาะแม่แรงธรรมดาครับ
อย่าบอกได้ว่ารถของท่านผอ.
แม่รถผมนี่ละ <laughs> ตอนนี้รถผมไม่มีแม่เขาก็บีบบีบบีบให้มันติดกันนะครับพอมันติดกันปุ๊บมันจะแน่นให้เนื้อมันแน่นเนาะอันนี้อันนี้เนี่ยอย่างตัวนี้ครับทำจากหลอดดูดอย่างเดียวไม่ใช่อย่างอื่นเลยครับอันนี้ก็จะผสมหลายอย่างอันนี้คือแผ่นใหญ่เนาะเป็นแบบหกสิบคูณหกสิบสามารถเอาไปตัดเป็นรูปร่างต่างๆได้ถ้าแผ่นใหญ่ๆครับพออัดได้ปุ๊บกระบวนการต่อไปคือการมาขัดวิธีการนะครับหลังจากที่ห้องแกะออกมาจากแบบเนาะมันจะยุบลงไปเหลือสองเซนนะครับจากสิบเหลือสองทีนี้ด้านที่มันติดกับตรงที่เขาทาน้ำมันพืชไว้เนี่ยมันจะเรียบแบบนี้นะครับแต่ว่าเรียบแล้วยังมีสีมีตะปุ่มตะป่ำฉะนั้นวิธีการที่จะให้เรียบกว่านี้ก็คือแกะออกมาแล้วต้องมาเข้าเครื่องขัดอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องขัดนะครับแบบสายพานนะครับแบบสายพานอันนี้ขนาดสี่สี่นิ้วเนาะเครื่องขัดแบบสายพานเสร็จแล้วก็จะมาเก็บความละเอียดด้วยเครื่องขัดหินเจียแบบนี้ครับมันจะไล่เบอร์ครับหกสิบแล้วก็จะไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับปกติแรกๆมันก็จะแยกเป็นชิ้นอยู่เป็นฝาฝาแต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับเกิดจากแรงกดของเครื่องนี่ สีมันก็จะแยกแยกกันแบบนี้ครับพอขัดลึกไปเรื่อยนี่สีมันจะเชื่อมหากันนี่คือเรียกว่าเกิดลวดลายเกิดความสวยงามเนาะลูกค้าจะชอบแบบนี้ครับชอบแบบที่สีขาวไปผสมกับสีเขียวหรือขาวกับฟ้าเหลื่อมเรียกว่าเหลื่อมสีกันพอเราขัดเสร็จเนาะวิธีการทำให้แวววาวขึ้นมาแบบนี้อ่าหรือแบบนี้นะครับ เราใช้อยู่สองอย่างตัวนี้นะครับอย่างแรกนะครับเรียกว่ายูนิเทนแบบสเปรย์ นะครับเป็นแบบสเปรย์เนาะก็ดูดีดูดีขึ้นกว่าเก่าอยู่นะครับข้อดีของมันคือราคามันถูกเหมือนสีทั่วไปห้าสิบบาทแต่ว่าอีกอันนึงครับเรียกว่าเรซินอ่าเคลือบเรซินนี่ครับใส่ลงไปสักสิบซีซีก็พอครับ A สองส่วน B หนึ่งส่วนนะครับเข้ากันแล้วก็คนได้ที่แล้วเราก็จะมาเทเคลือบลงแผ่นพลาสติกที่เราขัดมาแล้วเนาะ พอเซเสร็จแล้วนะครับเขาก็ปาด ทีนี้จะเห็นว่ามีฟองอากาศเนาะเราต้องใช้ลมร้อนเป่าครับฟองอากาศมันจะหายไปครับหลังจากนั้นก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็ประกอบเข้ากับโครงขาต้องการโต๊ะแบบไหนต้องการขายแบบไหนเราก็ประกอบนะครับหรือว่าถ้าจะไปจำหน่ายเราก็เอาถ่ายรูปอันนี้เราไปลงขายใน Shopee Lazada เลย ต้นทุนต่อแผ่นก็บ่หลายแล้วครับผมน่าจะประมาณไม่ถึงร้อยครับถ้าบวกค่าแรงแล้วก็ประมาณร้อยกว่าบาทเราขายสองร้อยเก้าสิบเก้าให้เบิ่งตัวอย่างที่มันสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว อันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะว่าลูกค้าจะมักแบบนี้
ครับ
เพราะว่ามันมีความหลากหลายของขยะ อันนี้คือถุงเซเว่นนึกออกนะครับ มันสีมุนขุ่นๆอ่าถุงเซเว่นครับ อันนี้ไม่เศษพลาสติกที่เราเก็บตามพื้น เศษพลาสติก หลอดดูดนะครับ ฝาขวด ถุงนมโรงเรียน มันจะเกิดลวดลายสวยงามถ้าขยะหลายอย่างเนาะ แต่ถ้าเราเอาแต่ฝาขวดอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าให้เลือกลูกค้าจะซื้อแบบนี้ก่อน อ่า ซื้อแบบนี้ก่อนเพราะว่ามันเกิดลวดลายสวยงาม แล้วก็ทำซ้ำไม่ได้มันยิ่งเอาเอาใส่ไม้แบบนี้นี่ ยิ่งทำซ้ำไม่ได้นะครับฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้เราเป็นเก้าอี้ศูนย์เด็กนะครับ ถ้าทำขายก็ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ แต่ถ้าอันนี้คือเป็นเป็นชุดกาแฟนะครับ เป็นชุดกาแฟ นี่ครับถุงนมโรงเรียนนะครับถุงนมโรงเรียนชุดกาแฟทำชุดกาแฟออกมาครับ เป็นเก้าอี้สี่ตัวโต๊ะตัวหนึ่งหรือเราจะมาใส่ไม้ก็ได้นะครับทำใส่ไม้ก็ได้ทำได้หลายแบบนะครับ เป็นกระตั้งก็ได้ครับใส่เป็นกระตั้งหน่อย เป็นที่วางต้นไม้ หมายความว่าขยะทั้งหมดทั้งมวลขยะทั่วไป ขยะพลาสติกที่ไม่มีราคาที่ไม่มีบ่มีคนต้องการ สามารถเอามาแปรรูปเป็นม้านั่งถุงพลาสติกได้ทำเป็นสินค้าขายได้ แล้วก็ทนทานนะครับ อยู่ได้นาน ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปฝัง อันนี้คือประโยชน์ของการทำม้านั่งถุงพลาสติก
ท่านผอครับร่างหาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้ว อยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำท่านผออยากเข้ามาเป็นลูกศิษย์ท่านผอยินดีบ่ครับ
โอ้ยินดีมากครับ จะได้ช่วยกันลดขยะเนาะช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อาจจะติดต่อที่อบตเหล่าบนค้อตามเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หรืออันนี้เป็นอีเมลครับนี่เหล่าพลค้อ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับหรือจะโทรหาผมก็ได้ครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ก็ได้ครับ หรือว่าบางคนอาจจะมี Facebook นะครับ อาจจะเข้าไปที่เพจ มีเพจม้านั่งถุงพลาสติกติดต่อทางเพจก็ได้ครับผม
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมและท่านผอขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ